อะไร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 อ่อนนะอ่อน
โอเค ก่อนที่จะไปชมคลิปของผม กดติดตามช่อง เอส เค จี เอ เอ็ม เอ้ย จี เอ เอ็ม อี เอ็ม อี ด้วยนะครับ นะฮะ กดซับเผื่อด้วยนะครับ ก็ก่อน ก็แค่นี้แหละครับ ไปชมคลิปกันเลย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมปอทีวีนะครับ วันนี้ก็จะมาทดสอบอีเวนต์ใหม่นะครับ ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเลเวลมีแค่สิบสองจ้ะบอกเลยรหัสโดนเกลียนนะจ๊ะนะครับรหัสโดนเกลียนเออ นั่นแหละก็คือเนี่ยปืนแม่งไม่มีที่อะไรมีแค่นี้นะท่านผู้ชมเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะก็เล่นใหม่เถอะ ผมก็อยากเล่นใหม่อยู่แล้วอ่ะผมจะเติมเอาเนี่ย อยากเติมเอาอะไรอะสไน สไนเนี่ยผมจะเติมเอานะครับ ก็ไปชมกันเลยครับอีเวนต์ใหม่ของเรา ถ้าผมเล่นกากหรือว่าอะไรก็ก็อย่าด่าแล้วกันเนาะก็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 เล่นไม่เก่งเออ คนเล่นไม่เก่งนะ ก็อย่า อย่าสงสัยเสียงอะไรนะฮะ ทางร้อนนะ แต่ โอ้ยหมดไปแม็กนึงนะฮะโอ้ยตายสักทีเราเล่นเล่นโอเคโอเคโอเค ไม่ตายอีกแล้วเหรอ โอเคนะฮะก็ต่อกันเลย เฮ้ยได้ไม่ได้ไปสองคิวครับสองคิวไม้ไม่ได้แดกไม้ไม่ได้แดกบอกเลยจ้า ไม้ไม้ไม้ อะไรอ่อนนะอ่อน ไม้มาดีมาดีมา สายอ่อนอุ้ยโดนมาโดนมา สายอ่อน สายอ่อน สายอ่อนสายอ่อน กุ๊ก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 ไม่ละไก อะไรน้อยไม่ได้แดกอะไรน้อยไม่ได้แดกอะไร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  แหลกมากอ่ะเพิ่งกากากนะฮะอย่าซื้อนะ สิบห้าในโอเกือบตายเลยกูหาย นะฮะอย่าซื้อโอเคนะก็ต่อกันเลยจ้ะ เก็บไปหนึ่งคิวหนึ่งคิว เฮ้ยอะไรจ๊ะ อะไรอ่ะทำอะไรกัน อะไรเนาะ อะไรอ่ะ ไม่ละอาย
และอย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ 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 กด กด